สวัสดีค่ะ ฝนตกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไร ตามมาดูกันค่ะ ฝนตกแป๊บเดียวเองค่ะ ดูน้ำสิเต็มถนนเลย นู่นดูนู่นนู่นนู่นเขาทำอะไรกัน ออกมาเล่นน้ำกับเขาเฉยเลย ไม่หนาวเหรอ
เย็นสบายค่ะ
หนาวไหมคะ หนาวหนูไปเล่นยังไงอะ ไหนหันหน้ามาหน่อยสิ สกปรกนะเนี่ย
ไม่สบาย
ตายแล้ว no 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 ไม่เอาค่ะ ไม่เล่นค่ะ ไปแล้ว ชอบมากเลย ชอบเล่นน้ำ นี่แหละค่ะ หมู่บ้านนี้ ตกแป๊บเดียว น้ำก็ท่วมแบบนี้แหละค่ะ เป็นประจำ มาแล้ว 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 น้องพาวไม่หนาวเลยลูก
ไม่หนาว
You sure? โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้ว ไปแล้ว เข้าบ้านหรือยัง เข้าบ้านไหมคะ ไม่เข้าบ้านเล่นก่อน มาเลย มาเลย โอเคค่ะ พอแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องพาว ช่องน้องพาว ช่องเล็กๆของน้องพาวด้วยนะคะ
พี่เคโอเคไหม
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอาใหม่